พลตรีอโณทัย ชัยมงคล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 พร้อมด้วยพันเอกอรรถนพ ธรรมรักษมี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรี คุณศิริรัตน์ ศรีภัทรางกูร รองประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 32 และคณะสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 32 เดินทางพบปะพร้อมมอบเงินสงเคราะห์บุตรที่มีความต้องการพิเศษจำนวน 2 ราย รายละ 3,000 บาทให้กับกำลังพลของหน่วย โดยมีบุตรที่มีความต้องการตามนโยบายของกองทัพบก และสมาคมแม่บ้านทหารบก โดยบุตรที่มีความต้องการพิเศษจำนวน 2 ราย ได้แก่นางสาวธัญชนก เชื้อผาเต่า บกพร่องทางพฤติกรรมและทางอารมณ์ บุตรของจ่าสิบเอกหญิง วิรัชยา เชื้อผาเต่า สังกัดโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรี และนางสาวกุลธิดาจันทร์สว่าง บกพร่องทางการได้ยิน หรือสื่อความหมาย บุตรของจ่าสิบเอกพดุงศักดิ์จันทร์สว่าง สังกัดโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรี โดยได้มอบผ่านกำลังพลที่เป็นบิดามารดา เนื่องจากน้องทั้งสองเริ่มเรียนที่สถานศึกษา จากการผ่อนคลายมาตรการการระบาดโควิด -19 แล้ว จากความห่วงใยดังกล่าวเป็นการส่งเสริมให้บุตรกำลังพลมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และนำเงินสงเคราะห์ดังกล่าวใช้ให้เกิดประโยชน์กับการดำรงชีวิตประจำวัน ด้านการศึกษา ตลอดจนเป็นค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว สร้างขวัญกำลังใจต่อกำลังพลเป็นอย่างมาก โอกาสนี้ได้ให้กำลังใจแสดงความห่วงใย และพร้อมดูแลส่งเสริมด้านสิทธิต่างๆ ให้กับครอบครัวกำลังพลดังกล่าว อาจจะเป็นการช่วยฟื้นฟูทางด้านร่างกาย จิตใจ เป็นการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น